สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟล์คมิวสิคนะครับ ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Morris นะครับ เอ็ม ดี ห้าศูนย์สอง นะครับ งานเกาหลีนะครับ ก็สี sunburn สวยงามนะครับ สภาพก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลงสาย olympia เบอร์สิบเอ็ดนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ตัวนี้เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce แล้วก็ back side ก็เป็น mahogany นะครับ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ มีแค่รอยขีดข่วนแล้วก็รอยขนแมวแค่เล็กน้อยนะครับ ดูคอนะครับ ครับลูกบิดก็สวยงามครับ ครับ ตัวนี้ touching ตั้งไว้ที่ สองจุดห้า นะครับ ก็ปิดก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ บิดก็เป็นบิดเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีการปาดมาเลยนะฮะ saddle ก็เหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะพอสมควรนะครับ ครับสวยงามครับ ครับ ก็เดี๋ยวฟัง sustain สายหกครับสายห้าสายสี่สายสามสายสองสายหนึ่งครับ sustain นิ่งนะครับ แล้วก็ยาวครับ ครับ เสียงก็ทั้งตีคอร์ดนะครับ แล้วก็เล่นเกาก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ครับ ก็ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ รวมส่ง ครับ ก็มาทดลองเสียงนะครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ